สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ เอเย่นตัวดีเสนอดาร์วิน นูเยสให้กับบาร์เซโลนาเพื่อแทนที่ของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ ในฤดูกาลนี้มีรายงานข่าวลือล่าสุดที่อาจทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากไม่พอใจ เมื่อมีรายงานว่าฮอร์เก้ เมนเดสเอเย่นส่วนตัวของดาร์วิน นูเยสนั้นได้ทำการเสนอตัวกองหน้าลิเวอร์พูลรายนี้ให้กับบาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในดินการย้ายทีมช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากในตอนนี้กำลังมีข้อสงสัยที่สำคัญเกี่ยวกับอนาคตของเขาในถิ่นแอนฟิลด์เพิ่มออกมากขึ้นเรื่อยๆว่ากองหน้าวัย 24 ปีรายนี้อาจจะตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าต้องการที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลหลังจากที่ตัวของเขานั้นลบภาพที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลทิ้งไปทั้งหมด และจนถึงป่านนี้เจ้าตัวก็ยังไม่เคยออกมาพูดถึงเหตุผลเกี่ยวการกระทำดังกล่าวนั้นเลยแม้แต่ครั้งเดียวโดยตามรายงานข่าวล่าสุดจากสปอร์ตสื่อสัญชาติสเปนได้ออกมาอ้างว่าการย้ายทีมของดาร์วิน นูเยสเข้าสู่สโมสรบาร์เซโลนาในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้นั้นกำลังมีความเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆและตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็กำลังถูกจัดเตรียมให้การย้ายทีมดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นจริงให้ได้ และจากข่าวที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็คือฮอร์เก้ เมนเดสซึ่งเป็นเอเย่นส่วนตัวของดาร์วิน นูเยสนั้นได้สร้างเรื่องปวดหัวให้กับลิเวอร์พูลอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเอเย่นรายนี้ต้องการพาตัวดาร์วิน นูเยสออกจากลิเวอร์พูลเพื่อไปค้าแข่งกับบาร์เซโลนาให้ได้ในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้และมันก็เป็นที่แน่นอนแล้วว่าบาร์เซโลนานั้นกำลังแสดงความสนใจในตัวของดาร์วิน นูเยสอย่างจริงจังอยู่ในเวลานี้โดยเหตุผลสำคัญที่จะทำให้ดาร์วิน นูเยสได้ย้ายร่วมทีมบาร์เซโลนานั้นก็คือกรณีที่โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ย้ายออกจากทีมไปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งความชัดเจนในเรื่องนี้ก็เริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆว่าหลังจบฤดูกาลนี้โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้น่าจะแยกทางกับบาร์เซโลนาอย่างแน่นอนและนักเตะที่ทางบาร์เซโลนาเล็งเอาไว้นั่นก็คือดาร์วิน นูเยส ดังนั้นข่าวลือที่ว่าเอเย่นส่วนตัวของดาร์วิน นูเยสนั้นกำลังทำงานของเขาอย่างเต็มที่ด้วยการเสนอนักเตะรายนี้ให้กับบาร์เซโลนาด้วยตัวของเขาเองนั้นจึงมีมูลความจริงอยู่พอสมควรเลยทีเดียวแน่นอนว่าทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นไม่มีความคิดที่จะปล่อยตัวดาร์วิน นูเยสออกจากทีมแต่อย่างใดนั่นก็เพราะว่าศูนย์หน้าวัย 24 ปีรายนี้เพิ่งจะค้าแข่งกับลิเวอร์พูลมาได้เพียงแค่ 2 ฤดูกาลเท่านั้นและยังเหลือสัญญาระยะยาวอยู่กับทีมอีกเป็นจำนวนมากและก็เชื่อได้ว่าดาร์วิน นูเยสนั้นน่าจะมีบทบาทสำคัญยอกับทีมของอาร์เน่ สลอตในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนในขณะที่ทางด้านของแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากนั้นมองว่าการที่เอเย่นของนักเตะกำลังพยายามเสนอดาร์วิน นูเยส ให้กับบาร์เซโลนานั้นมันเหมือนกับกรณีของฟิลิปเป้ คูตินโญ่ที่พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ย้ายออกจากลิเวอร์พูลซบบาร์เซโลนาสุดท้ายก็ประสบความล้มเหลว ในอาชีพการค้าแข้งซึ่งในตอนนี้ดาร์วิน นูเยสกำลังเดินไปในเส้นทางที่ตกต่ำเหมือนกับฟิลิปเป้ คูตินโญ่และไม่ใช่เส้นทางค้าแข้งที่ยิ่งใหญ่เหมือนกับหลุยส์ ซัวเรส โรนัลด์ คูมันยอมรับว่าเคยทำพลาดที่ไม่เซ็นสัญญาดาวิน นูเยสเข้าสู่บาร์เซโลนาทั้งที่ในตอนนั้นนูเยสมีค่าตัวเพียงแค่ 8 ล้านปอนด์เท่านั้นหลังจากที่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าข่าวการเชื่อมโยงระหว่างดาวิน นูเยสกับสโมสรบาร์เซโลนานั้นกำลังทวีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นในทุกๆวันและสื่อในประเทศสเปนนั้นต่างก็พร้อมใจทำข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมของดาวิน นูเยสกันอย่างสนุกสนานพร้อมเชื่อว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่กองหน้าทีมชาติอุรุกวัยรายนี้มีโอกาสที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลและไปค้าแข้งในถิ่นคัมนูในอนาคตอันใกล้นี้และกับข่าวที่มีการเปิดเผยออกมาล่าสุดในเวลานี้ก็น่าจะสามารถชี้ชัดได้ว่าการที่จู่ๆดาวิน นูเยสตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับบาร์เซโลนานั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใดเพราะที่ผ่านมานั้นทั้งสองฝ่ายเคยมีการเจรจาพูดคุยกันมาแล้วหลายครั้งก่อนที่ดาวิน นูเยสจะตัดสินใจเลือกย้ายซบลิเวอร์พูลในที่สุดโดยล่าสุดทางด้านของฟุตบอลเอสปาญอลสื่อดังในสเปนก็ได้ออกเผยแพร่บทสัมภาษณ์ของโรนัลด์ คูมันเกี่ยวกับข่าวที่บาร์เซโลนากำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับดาวิน นูเยสอยู่ในเวลานี้โดยกล่าวว่าผมสามารถยืนยันได้ว่าในช่วงที่ตัวผมทำงานที่บาร์เซโลนานั้น ทีมงานแมวมองของบาร์เซโลนาแนะนำผมว่าพวกเขาได้พบยอดกองหน้าชาวอเมริกาใต้ ที่น่าจับตามองมากที่สุด ในเวลานั้นซึ่งก็คือดาวิน นูเยสนั่นเอง โดยในตอนนั้นดาวิน นูเยสยังค้าแข้งกับสโมสรเพนาโรในลีกบ้านเกิดของเขาอยู่เลย และทางทีมงานเจรจาของบาร์เซโลนานั้นก็เคยติดต่อไปที่สโมสรเพนาโรมาแล้วหลายครั้งและสามารถตกลงค่าตัวในการย้ายทีมในครั้งนั้นได้ที่ 8 ล้านยูโรเท่านั้นแต่สุดท้ายแล้วก็เป็นตัวของผมเองที่ปฏิเสธดีลนี้ทิ้งไปก่อนที่ในเวลาต่อมานั้นดาวิน นูเยสก็ได้ย้ายมาค้าแข้งในลีกยุโรปกับสโมสรเบนฟิก้าซึ่งถือได้ว่าเป็นการเติมเต็มความฝันของเขาตามที่ตั้งใจเอาไว้โดยโรนัลด์ คูมันยอมรับว่าเมื่อผมกลับมาคิดถึงเรื่องนี้ทีไรผมก็ได้แต่บอกกับตัวเองว่าผมช่างเป็นคนที่โง่เขลาจริงๆที่ในตอนนั้นบาร์เซโลนามีโอกาสได้ตัวดาวิน นูเยส ในราคาที่ถูกมากๆและตัวของนักเตะคนนั้นก็กระตือรือร้นเป็นอย่างมากที่จะย้ายมาค้าแข้งในถิ่นคัมนูเขาบอกกับผมว่าบาร์เซโลนานั้นคือความฝันของเด็กๆชาวอุรุกวัยแทบทุกคนและการที่ผมจะได้ย้ายมาร่วมทีมบาร์เซโลนานั้นคือการก้าวกระโดดในอาชีพการทำงานของเขาแต่ทว่าในตอนนั้นผมเองที่เป็นผู้ตอบปฏิเสธนักเตะรายนี้ทิ้งไปเพราะมองว่าค่าตัวจำนวน 8 ล้านยูโรนั้นถือว่าแพงจนเกินไปสำหรับนักเตะดาวรุ่งที่ยังไม่รู้จักลีกยุโรปซึ่งมันคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดของผมโดยในตอนนี้ดาวิน นูเยสมีค่าตัวจากการประเมินครั้งล่าสุดอยู่ที่ 52.6 ล้านยูโรหรือ 45.3 ล้านปอนด์ซึ่งถือได้ว่าเป็นราคาซื้อขายที่ตกลงมาเป็นอย่างมากตามรายงานจากฟุตบอลทรานสเฟอร์นั่นก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลไปคว้าตัวดาวิน นูเยสมาจากเบนฟิก้าในราคาสูงถึง 85 ล้านปอนด์เลยทีเดียว ดังนั้นเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลคงจะไม่มีทางปล่อยตัวดาวิน นูเยสออกจากทีมไปแล้วเป็นการซื้อขายที่ขาดทุนอย่างแน่นอน และคาดว่าค่าตัวที่ลิเวอร์พูลจะยอมรับได้นั้นต้องมีจำนวนไม่ต่ำกว่า 64 ล้านปอนด์ ซึ่งก็ต้องมารอลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วบาร์เซโลน่าจะสามารถหาเงินมาจ่ายลิเวอร์พูลในดีลนี้ได้หรือไม่ แอตเลติโกมาดริดเอาด้วยพร้อมร่วมวงไล่ล่าตัวดาร์วิน นูเยสแข่งกับบาร์เซโลนาทีมตรามีแอตเลติโกมาดริดตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่าในตอนนี้ทีมของพวกเขานั้นกำลังจับตามองสถานการณ์การย้ายทีมของดาร์วิน นูเยสยอดกองหน้าของลิเวอร์พูลอย่างใกล้ชิดและพร้อมที่จะเข้าร่วมวงไล่ล่าตัวศูนย์หน้าชาวอุรุกวัยรายนี้เข้าสู่ทีมแข่งกับบาร์เซโลนาท่ามกลางข่าวลือที่ว่ามีความเป็นไปได้ที่ดาร์วิน นูเยสนั้นอาจจะตัดสินใจย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยตามรายงานที่ออกมานั้นระบุว่าดาร์วิน นูเยสนั้นได้เข้า มาอยู่ในเรดาร์ของทางด้านของแอตเลติโกมาดริดหลังเจ้าตัวลบข้อมูลและรูปภาพที่เกี่ยวข้องกับสโมสรลิเวอร์พูลทิ้งไปทั้งหมดซึ่งทางแอตเลติโกมาดริดมองว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่ดาร์วิน นูเยสจะย้ายออกจากลิเวอร์พูล ดังนั้นทีมของพวกเขานั้นก็กำลังเตรียมความพร้อมที่จะแข่งขันไล่ล่าตัวศูนย์ยืนหน้าทีมชาติอุรุกวัยรายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้พร้อมเชื่อมั่นว่าแอตเลติโกมาดริดที่มีสถานภาพทางการเงินที่ดีกว่าบาร์เซโลนานั้นจะทำให้ทีมของพวกเขานั้นประสบความสำเร็จในดินนี้ได้ไม่ยากก่อโดยเป็นที่รู้กันดีว่าในตอนนี้ทางด้านของสโมสรแอตเลติโกมาดริดนั้นกำลังมองหาการเสริมทัพผู้เล่นตำแหน่งกองหน้ารายใหม่เข้าสู่ทีมเพื่อแทนที่ของอัลบาโร โมราตาศูนย์หน้าประจำทีมที่โชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าไรนัก และดาร์วิน นูเยสนั้นก็มีความเหมาะสมเป็นอย่างมากที่จะเข้ามาแทนที่ของโมราตาในฤดูกาลหน้าซึ่งเรื่องนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าแอตเลติโกมาดริดนั้นกำลังจริงจังในดินการย้ายทีมของดาร์วิน นูเยสอยู่พอสมควรเลยทีเดียว และแม้ว่าในตอนนี้บาร์เซโลนากำลังกลายเป็นทีมขึ้นนำในดินนี้แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าบาร์เซโลนาอาจจะไม่มีเงินมากพอในการจ่ายตัวของดาร์วิน นูเยสตามที่ลิเวอร์พูลต้องการเว้นแต่ว่าทีมเจ้าบุญทุ่มจะยอมตัดใจขายผู้เล่นตัวหลักบางคนออกจากทีมไป เพื่อนำเงินที่ได้มาคว้าตัวดาร์วิน นูเยสไปร่วมทัพแต่อย่างไรก็ตามทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้ออกมาพูดถึงสถานการณ์การย้ายทีมของดาร์วิน นูเยสว่าเป็นเรื่องยากมากๆที่ดาร์วิน นูเยสจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลและตัวของนักเตะรายนี้ก็กำลังเตรียมที่จะเข้าพูดคุยแบบเปิดอกกับอาร์เน่ สล็อตเจ้านายคนใหม่เกี่ยวกับอนาคตของเขากับลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าและมีความเป็นไปได้สูงมากที่อาร์เน่ สล็อตนั้นจะเก็บดาร์วิน นูเยสให้อยู่ในทีมของเขาต่อไปในฤดูกาลหน้า ดังนั้นตัวของผมนั้นจึงมองไม่เห็นโอกาสที่ดาร์วิน นูเยสจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ